ยดโอ้ยตะกร้าเบียด พี่เอาไปเข้าค่ายใช่ไหม
อย่าล้นโอเคไปเลย
พี่คิมอ่ะ หาน้องนั้นตัวที่หลังอ่ะ ใจ ต้องรอน้องแม่นว่า
เย้
น้องเอ๋ยไป
แมว
อย่าล้มสิ
ช่างเขา
เย้ดีมาก ชนะไหมเนี่ย เอ้าทำไม
นู่นดีกว่า
ช่วยหมดทำไม
อันนี้
เย้ชนะ แมวเอาใหม่ ไป
อร่อย
อย่าพูด โอ้ โอ้ ล้น เยอะเกินไป ถุงทันไหมเอ่ย ตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นไป เย้เมื่อกี้เหมือนพี่แป้งเนี่ย
โทรศัพท์
พี่แป้งบอกว่าอย่าล้นอย่าล้นเลยอย่าล้น
ไว้เปิดแล้วผมเปิด ไวไฟก่อน
ไหนเลย ตู้
พี่ไปดู
เปิดไวไฟก่อน
ก็จะเล่น
เป็นไรใครทำ น้องลบเหรอ
แพ้เลย เอา
เดี๋ยวสักครู่
ไปตกไปตก ตูบปุ๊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 บ อย่าล้ม
เอา ใครโทรมา
ตาดา โอ้ล้มไป3 อันอ่ะ
ใครโทรมา
เจ๊
ครับ ไม่มีครับมีแต่ละวีครับ
เยอะเกิน
มีอะไรครับ
ตูบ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 อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น
เพราะว่าไอ้สี
ของประจำที่รถให้จอดที่นะครับ มาครับ
แมวแมวแมว เก็บโอเวอร์เลยอะ
เท่ากันเลยครับเท่ากันครับครับ ครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากที่โทรติดต่อ
ซอเขาก็แนะนำให้ผมเล่นเหมือนเดิม อะไร
อยากเล่นเกมผีอะ
มีปะ ไม่มี
เกม The House ไง
ตามหอม
เอ้ย
มายังไง YouTube มายังไง มาแล้วเอาเล่นได้เอามานั่งนะ
ขอจบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย